นี่ไง
เอ้ยระวังโดนปุ่มนะ
อ๋อมันบัง
เออมันบัง
เอานี่หน้าจอด้วยดิ
เอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเคสก็ได้
ทุกคนแป๊บนึงนะเปิดเปิดแสงหน้าจอได้ไง
มันมีเคสไอ้นี้ปุ่มอยู่
มันมืดมากเลย
ไม่ไม่ได้อ่านอยู่แล้วไม่เหรอ
ไม่ใช่มันไม่ไม่บังไงไม่เห็นจอเลยเนี่ย ทุกคนมากดจิ้มหน้าจอ วนกันไปมาแล้ว
บังถอดเครื่องผมออกก่อนก็ได้ มันไอ้นี่เปล่า มันจะโดนปุ่มไง เดี๋ยวเปลี่ยนเคสเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเนี่ยมันไอ้นี่ปุ่มมันบัง
อ๋อ ระวัง
อ่ะ
ดับมาหนึ่งนะทุกคน
รอสักครู่หนึ่งกดจิ้มหน้าจอรอไปก่อนครับ
เคสมันค่อนข้างแกะยากนิดนึง
มาเรื่องงามยามดีเวลาเดิม
แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวรออีกเครื่องหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจสถานที่ตรงนี้จะได้ไหม จำได้ไหมว่าเรา มาแล้วเจออะไรบ้างนะครับทุกคนกดจิ้มหน้าจอไปมา หลายๆคนเพิ่งติดตามหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูใหม่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอเพื่อนๆก่อนเราเนี่ยมีไลฟ์ทุกวันทุ่มครึ่งนะถ้าใครเพิ่งมาติดตามนะครับเพราะว่า
อ่ะใส่เลย
บางคนถามเยอะมากเลยว่าไลฟ์ช่องทางไหน เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ
ประมาณนี้ป่ะ
ลองดูลองดูเออ
TikTok ทุ่มครึ่ง
อืมโอเค เสร็จ
ได้ใช่
ได้ นี่
พอแล้วพอแล้วเออ
เฮ้ยไม่ขยับมาก่อนไหมเอ๊ะหรือว่าเอานี้ดีกว่าอันนี้มันเข้ากล้องเดี๋ยวแม่ง
อะไร
อย่างนี้แหละ
อ๋อมาดิมาดิ
ทุกคนกดจิ้มหน้าจอไปก่อน นี่ฮะตึกสีชมพูเห็นตึกอย่างนี้ล้างนะสวยสวยแต่ล้างนะ
ตึกชมพู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป้ง
จริงๆตุกตึกดีๆไม่น่าล้างนะมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออ
ตุกเนื้อตุก
ก็อย่างที่แล้วที่ผมบอกไงว่า
เออ
ตึกแบบเนี้ยเนี่ยมัน มันสวยนะแต่ล้างเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันสะเทือนขวัญสะเทือนใจคนแถวนี้มากๆ
เฮ้ยอะไรอ่ะ สองสองวัน
แต่เล่าใน TikTok ไม่ได้นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วกดจิ้มหน้าจอให้ครบแสนครบล้านเลยอยู่กับเราเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีเพราะว่า TikTok เนี่ยจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ทุ่มครึ่งของทุกๆวันนะส่วนจบ TikTok เนี่ยทุ่มครึ่งเสร็จปุ๊บสองทุ่มเจอที่เพจโนอาเดี๋ยวตอนใกล้สองทุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าไปไลฟ์ที่ไหนต่อเพราะว่าบางคนเพิ่งติดตามมาใหม่ใครยังไม่ติดตามรีบติดตามเลยใครที่ชอบรายการแบบเนี้ยก็กดติดตามไว้เราจะมีไลฟ์แบบเนี้ยทุกๆวันนะครับ โปอุ้ย
จะมาหอนวะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีใครไม่เชื่อก็ดูเพื่อความบันเทิงรายการพวกเราเนี่ยเน้นความสนุกเน้นความบันเทิงเน้นความสุขให้ทุกคนเหมือนเป็นรายการผลิตความสุขความสนุก ให้พวกท่านได้ชมวันไหนไม่มีไลฟ์ทุกคนจะเหงานะเอาเป็นว่าใครที่คอมเมนต์เกรียนหรือว่าคอมเมนต์จัดฉากคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยเขาไปเลยเพราะว่าผมบอกแล้วว่าความคิดใครความคิดมันนะฮะมันมันมันแบ่งความคิดไม่ได้
สะดุดเพื่อ
วันนี้ลิ้นพันนะทุกคนอ่ะกดจิ้มหน้าจอครบแสนครบล้านก่อนเร็ว
เฮ้ยอย่าพากันล็อกครับ
ตึกนี้มันมีประมาณ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเงาจริงเงาจริงเงาอะไร
เงาอะไรวะ
เงาปลอมอันเนี้ย
เออหรือว่าแกล้งกันอีกแล้ว
เออ
เงาปลอมนะ
ส่องดิส่องไฟดิ
ไม่อะมีอะไรอะแต่ตึกเนี้ย
มันมีกี่ชั้นวะ
เป็นหญิงสาว
สี่พี่ถ้าถ้า
ตั้งครรภ์
ถ้ารวมดาดฟ้านะถ้าไม่นับข้างล่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออทั้งหมดห้ารวมดาดฟ้าคือห้านะครับ ไม่ได้แกล้งเขาบอก
มีเด็กเอ้ยไม่ได้เบบียืนอยู่ข้างหลัง
ไม่ม
เห็น
อันนี้ไม่
ี
เงา
มั่วแล้วอันนี้อันนี้แกล้งแล้วทุกคน
เห็นอะไรกันอะผมพยายามอ่านคอมเมนต์
เออ แต่เนี่ยเห็นไม่เหมือนกัน
ทำไมเราไม่เห็นอะ <coughs> เห็นอะไรวะตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยส่อง ไม่ได้ยืนหน้ากล้องเลยส่องให้ดูเลย
ตึกนี้ของจริงนะ
เงาหัวผีไหนเงาใครยืนหลังยืนหลังอะไรหลังก็ปาก
ไม่ไม่น่ามีเราน่าจะปั่นแหละรู้ทรงละ
ใช่
เออชาวอินเทอร์เน็ตอยากอยากปั่นพวกผมเดี๋ยวผมจะกลัวแต่เราไม่กลัวเพราะเรา
ชัวร์
มายืน ดูกันแบบมัวๆและก็
รัว
เออ
คือคือไม่ได้แต่กูก็จะไปน้ำขุ่นๆ
เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านทางนี้
ไปดิ
มันมีตุ๊กแกป่ะวะ
ๆมีแน่นอนเลยพี่
อุ้ยหมาหอน
ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยทุกคนฝากกดหัวใจรัวๆหน่อยนะ
ระหว่างนี้กดจิ้มหัวใจไปก่อนนะครับผม
กดหัวใจรัวๆเฮ้ยขอบคุณครับอย่าซักกันรอครับหน้า
กดจิ้มหัวใจกดแชร์กด
เออ
ทุกอย่างกดทุกอย่างที่อยู่ตรง
นี่คอมเมนต์อีกแล้ว
เออ
หน้าจอ
กูยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยคนดูหน้าจอดิ
โอ้เหี้ยแสบตาวะ
ทุกคนเห็นอะไรกันน่ะ ชั้นหนึ่งไม่มีชั้นสองไม่มีชั้นสามก็ไม่มีด้านฟ้าก็ไม่มีหรอ
เฮ้ย
ไม่มี
มาครบทีไหมครบสิครับ
ไม่มีอะไรเลย
เห็นอะไรกัน
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
ไปดีกว่าลุยเลยป่ะ
เออมาขึ้นมาข้างบนดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆโอ้เงยทีหน้ามืดเลยกู
ปะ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 
เออ
ดูไปดูไป
อุ้ยสองตัวเลย
ไปทุกคน ลุยดูตุ๊กแกดิ
เออ มันยืนมันก็
เฮ้ยเกาะเกาะมันบอยแบนด์เลย
อยากจะชินกับพวกมันนะแต่ก็ไม่ชินหรอก ดูแม่งวิ่งกันดิ
วางไม่กำเนิด
แม่งวิ่งเป็นสวนสนุกเลยเวน
เออ ตุ๊กแก
มากดหัวใจรัวๆไปทุกคนทางแอปแดงฝากแชร์สาธารณะไป
นี่ ลูกมันยืนมันต้อง
ทุกคนฝากแชร์หน่อยนะ
มันไม่กัดมึงหรอกถ้าเราไม่ทำอะไรมันกัด
แม่งแม่งกำลังโตเลยเนี่ย
ใช่ มีตัวบอสอยู่
เติมวิญญาณสัมภเวสีอย่าเพิ่งออกมาเด้อกูกลัวตุ๊กแกอุ๊ยหางอะไรแบบแบบ
ไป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 
โอ้โหนี่ตัวหนึ่งไป
อะไร
เฮ้ยเอ้ยกูก็หลอนหมดแล้วเนี่ย
เงายาก
อะไร
ฝากกดหัวใจรัวๆไปนะทุกคน โหตุ๊กแกแม่งโหดจริงที่เนี่ยโคตรเยอะ
ไม่มีแล้ว
ปะ
ไม่กลัวแล้วกัดกู
คนฝากกดหัวใจรัวๆนะ โอ้ไม่ไหวอะ ไม่เอาอะ อยู่ใกล้ยังไม่กล้าเลย
อ่ะทุกคนบริเวณชั้นล่างอ่ะเราไม่สำรวจเพราะว่ามันไม่เอ้ยเหรอวะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับโอ้โหทำไมแสบตาวะ
เฮ้ยขอโทษ
อ่ะกดจิ้มหน้าจอให้ครบแสนครบล้านป่ะเดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยเหรอ
ไม่จริงอ่ะถ้าฉันวิ่งนะ แต่เนี้ยไวสุด ป้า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 ไม่ไปวันนี้มันไม่ไปทำงานทำงานทำงานกันบ้างแล้ว อีเวนให้พวกกูกลัวอยู่ได้ ไหนต้องเจอผีไหนจะต้องเจอตุ๊กแก
เอ๊ะไม่ไม่มีละ
สวัสดีครับ
โย่ my friend เฮ้ยขนาด TikTok ยังไม่
กดหัวใจรัวๆไปนะทุกคน
เอาเหรอเอองั้นพาไปเลย
ใช่เพราะว่า TikTok มันหัน
อะไรอ่ะ
ไอห้องไอห้อง
อ๋อห้องนี้มีประเด็นใช่ป่ะ
เออนั่นแหละปะ
ป่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกช่องทางเลยนะ
อะไร
ถ้าใครส่งของขวัญมาไม่ได้อ่านชื่อใครขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพราะระหว่างนี้ผมเอ้ยอะไรแบงค์ กูตกใจหมดแล้วเนี่ย
ฉันคิดว่าตุ๊กแก
<laughs>
ห้องนี้วะ
ฝากกดอุ้ยพี่นัฐการขอบคุณครับ
มาทำไม
ห้องนี้แหละ
โอ้ยห้องโก้งจัด
เดือดจัด
นี่ทุกคนห้องที่ TikTok เรานั้นไม่ได้มาเดี๋ยวเรามาให้นะทุกคน
ใช่เอ้าวันนั้นวันนั้น TikTok เราไม่ได้
ไม่ได้มา
เหรอ
ไม่เจอ
ใช่เราขึ้นชั้นสาม
ใช่
อ๋อคนเออคนละชั้น ป่ะลุย
ปีนอปีนอ
ถ้าใครดูวันนั้นอ่ะทุกคนจะรู้
ไม่ส่องส่องไม่ได้ส่องไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ส่อง
มาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่จริงนี้เรา พบกัน
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไงทุกคนมันมี
กระทงหลงทาง
โอ้ยสัตว์เตะ แต่มันเคยมีคนเอาของมาเสงนะ
เป็นลูกบอล
ใช่
นี่เต็มเลยแล้วก็เห็นว่าของของของหวานของอะไรเงี้ย
เอามาเส้นไหว้
สวัสดีครับคุณยาน
มีใครอยู่ไหมครับ
ทุกคนคือผมแพนกล้องไปไหนไม่ได้เลยนะห้องเนี้ยมันมัน มันแพนอะไรไม่ได้
ที่เดินทางกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ
ถ้าห้องนี้ยังมีดวงวิญญาณอยู่นะครับ
ทำไม
ขอให้ออกมานะ
เฮ้ยเฮ้ยผมเดี๋ยวขอถามก่อนทำไมวิญญาณมันเป็นดวง
ไอ้สัตว์
ทำไมไม่เป็นลูกทำไมไม่เป็นก้อน
เคยมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วคนไม่ชอบ เฮ้ย
มาแต่งถูกไหมเจ๋ง
เสียงอะไรวะ
มาแต่ง
อุ้ยอุ้ย
อะไร
ประตู
เปิดเอง
อะไรล่ะ
ประตู ประตูโอเพน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ดูนี่มันปิดเอง
ล้มล้มล้มคิดในแง่ดี
โอ้โห แล้วทำไมมันไม่ปิดวะ
ลมพัด
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย สัตว์เข้าจังหวะเลย
เรายังไม่ได้เดินไปเลยนะ
ลมพัดตึง ตึง ตึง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 
อะไรวะ
เฮ้ยอย่าส่องนะ
เออกูพยายามไม่ส่องอยู่เนี่ยอุ้ย
เฮ้ย TikTok
เฮ้ยเขาตุยห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ก็รอบที่แล้วเราหาห้องไม่เจอวันนี้เพิ่งเจอห้องเอ้ยไม่ใช่วันนี้รอบที่แล้วใน TikTok ไม่ได้เห็น
ใช่
เห็นในเพจ เฮ้ยมันมีขันด้วย
ขันห้า
ไม่มีใครเลยเว้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทำไมขันมีสีวะลองเห็นไหม เนี่ยใช่ปะห้องน้ำ
ใช่
ทุกคนไม่รู้แม่งมีของหวานอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ใช่เนี่ย
ไม่คือเขาเอามาเส้นไง
ไอ้หมากคู เฮ้ย
ใครเดินวะ ได้ยินเสียงคนเดินมั้ย
นี่นี่
กูแพนไปไหนไม่ได้เลยวะ
อันนี้
ขัน
เฮ้ยพี่ขันที่เขาเป็นในนี่ปะในรายการเดอะเดอะแรปเปอร์ที่อยู่กับโจอี้อ่ะ
มันไปขันไทยเพลง
ไป
ใครก้อย
เฮ้ย
เสียง
ใครอ่ะ
ปักคิมเบ้ ปักคิมเบ้เปล่า
ป่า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  ทางแอปแดงฝากแชร์หน่อยนะครับทุกคน
แดง
เฮ้ยฟังดีๆมึงได้ยินเสียงผู้หญิงไหม
ๆ เฮ้ย
โอ้ ฟอนมันส่องไม่ได้
เฮ้ยงั้นไป
เพราะว่า TikTok มันมัน
ห้องนี้มันส่องไม่ค่อยได้
มันหลายช่อง
มันเป็นคราบอ่ะ
ใช่
นี่ว่ะ
มันส่องไม่ได้ ขาขาขากล้อง TikTok มันมันใหญ่
เมื่อเมื่อตอน อาทิตย์ที่แล้วที่เรามาไม่ไม่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่กี่วันที่เรามาในเพจอ่ะเราส่องผ่านดูเว้ย
อ่า
เราเห็นเหมือน เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์อ่ะ
อ่า
อยู่อีกห้องนึงอันนี้มันแปลกมาก
แต่นี่ส่องมันส่องไม่ได้
รอ
เขาว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ไงเฮียนนะเว้ย
รอทางเพจนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวทางเพจเราจะส่งให้นะ
ใช่
เพราะ TikTok TikTok มันไม่ได้จริงๆมันมันขาขาขากล้องมันใหญ่มาก
แต่มันเป็นประวัติจริงๆนะ
น้ำน้ำ yellow น้ำ yellow
น้ำเหลืองอ่ะ
ค่ะ
เออว่ะข้าวน้ำเหลืองว่ะ
ฝากกดใจรัวๆไปนะทุกคน
เฮ้ยมีรอยมือแปะนี่แหละนั่นส่องได้
คือ
มันเป็นสี อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าหิงพระหรือเปล่าหรือว่าเขามองว่า
อาจจะเป็นหิ้งแหละมั้ง
อ่ะ ทุกคน
เฮ้ย
มาผมรอต่อ
โอ้ง
นี่ชั้นอะไรวะชั้นสองไปชั้นสามเดี๋ยวปะไปชั้นสามเดี๋ยว
ใช่ ป่ะ ป่ะป่ะป่ะ
ไปไป
อุ้ยคาบแบบเต็มกำแพงเลย
เออ
นี่น่าสุดจริง
ดวงวิญญาณ
ประวัติฟังในเพจรอฟังในเพจเลยบอกเลยว่า สุดจี๊ดจ๊าดมาปุ๊บปี๊ด
เฮี้ยนจริงที่นี่
รอบที่แล้วเราไม่ได้ขึ้นไปสุดดาดฟ้าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวพาขึ้นไปใช่ไหมรอบที่เราไม่ได้ขึ้นใช่ป่ะ
อ่ะ ป่ะ
ป่ะไม่น่ามี
เดี๋ยวพาไปดูดาดฟ้า
ใช่ใช่ใช่ฟอนมัน TikTok มันส่องมันมันส่องยากมันมันมันหกเครื่องอะ รอเพจดีกว่าเครื่องเดียว
เฮ้ยมีเชือกด้วยว่ะ
นี่โอ้โหเนี่ยชั้นเนี้ยแหละประตูเยอะจัดประตูยังแบบว่า เต็มเลยนะ
อันนี้เราจะขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวเดินสำรวจก็ได้พี่เดี๋ยวขึ้นตอนที่แบบเดินย้อนออกมาก็ได้
โอเค ได้
ชั้นอะไรแล้วชั้นสามเชี่ย ประตูฝืดจัดเลย สวัสดีครับ มีอะไรปะ
ส่องได้โอ้โห
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่ส่องเลยส่องได้มันเป็นแค่
ไม่ไม่กลัวคำเลย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกถ้าแบบว่ามีคำหยาบอะไรเงี้ยถ้ามันมีคำหยาบตามกำแพงเนี่ยเราส่องไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยแต่มันมีห้องนึงอ่ะเหมือนเอาไม้ปิดอ่ะไม่ให้เข้าอ่ะ
ห้องสุดท้าย
เออ
ไปดูไหม
ปฏิบัติ
ป่ะป่ะป่ะ
มันมีไม้คาดไว้อยู่
มาเข้มปี๊ด
สวัสดีครับ
โอ้โหแต่ละห้องมันโคตรหลอนอะ
เปิดทุกห้องเลยวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะหมา
เสียงอะไรอ่ะบอกกูดิ
ไม่รู้อ่ะ
เสียงหมาหรือเสียงผู้หญิงวะเสียงมัน
คล้ายๆกัน
กลมกลืนกันมาก อะไร
ประตูเหรอ
ทำไม
ดูไหนดีกว่า
นี่ไงประตูที่สองเนี่ย
เฮ้ยมันปิดได้ไงอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ประตูนู้นน่ะ
นู่นเหรอ
นี่
นั่นน่ะ
มันปิดได้ไงวะ
มันปิดหรือ
ตีอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาทีละตัวเด้อสัตว์อย่ามาทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนมีคนเคาะประตูอ่ะไม่รู้ห้องไหน
เฮ้ย
เนี่ย
เอาละเริ่มละ เฮ้ยหมาเสียงหมาเสียงหมา
หมา หมาเห่าด้วยจ้า
ผีมันชอบออกมาทุ่มห้าสิบไง
มีใครอยู่ในห้องไหมครับ
นี่
เฮ้ยโหปะพี่ เฮ้ยมึงลองฟังดิมันเคาะมาจากห้องไหนวะ
อุ้ย โอ้ยเชี่ยพี่ประตูโคตรฝืดอ่ะ
ไม่มันพังหมดแล้วไง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
อะไร
ผมว่าห้องนี้ว่ะ
ไหน
ที่แม่งปิด
ข้างหน้าใช่ปะ
ใช่
ไปดู ไป
ได้ยินเสียงล็อกปะ
ได้ยิน เฮีย อย่างดัง
เสียงเสียงโคตรชัดเนี่ย
เออเสียงชัด
อุ้ย สัตว์
เฮ้ย
กูส่องอยู่เลย
ห้องนี้
ใช่
ห้องนี้เลย ใครอ่ะ ใครอยู่ในห้องน่ะ เฮ้ยพี่บัง
ยังไม่เสียง
มีมีมีเสียงด้วย
เออ
เสียง โคตรชัด โคตรชัด
ทุกคนได้ยินเสียงไหม
มันมีเสียง
มันเป็นเสียงแบบกระโดดถีบแม่ทุกคนเดี๋ยวมันในนี่เดี๋ยวประตูมันพังแป๊บนึงนะเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เสียงโกลเด้นบอยอ่ะ
เฮ้ยเชีย
เปิดได้ปะ
มันเปิดเหมือนมันมีอะไรขั้นไว้อยู่อ่ะพี่
ไม่ห้องอื่นเปิดได้ห้องนี้มันมันเปิดไม่ได้ว่ะ
โอ้โหโคตรแน่นอ่ะ พี่ลองเปิดดิ
ห้องนี้มาในนี่ไง
เฮ้ย สัตว์
อะไรอ่ะ
ชาวล็อก
เฮ้ยหรือว่ามี
มัน
เฮ้ย
อันนี้ผี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ในห้องอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้รูปะ
ไม่ใช่ เฮ้ยหรือว่ามีคนอยู่
กูก็ไม่รู้เนี่ยมีใครอยู่ในห้องปะ ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ยมัน
เชี่ยแน่นจัดไอ้กองลองเปิดดิแน่น
เดี๋ยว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  ไอ้ตอนแรกเราขึ้นมาเราเปิดกันแล้วนะเว้ยอันเนี้ย
เออว่ะ
เราเปิดกันไปแล้วรอบนึงไอ้แบงค์
เออว่ะ เออว่ะเปิดไปแล้ว
นั่นจริงเชือกเป็นเหล็กด้วยเจ็บมือ
เออแม่งแม่นแบบ เออแม่ง
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยใครวะ
ใช่ไหมใช่ไหม ทุกคนคือตอน
ไม่เปิดกูถีบนะ
มันมีเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงหรือเสียงหมามันมันใกล้เคียงกันมาก
เชี่ยทุกคนเดี๋ยว
เนี่ยหมาก็เห่า
เออ
เฮ้ยของโนค้างเหรอ
ไม่ค้างไม่ไม่มันก็เขียวอยู่นะ ปิ้นปิ้นค้างไหม TikTok กูอะดูหน่อย
ไม่แน่นจริงแล้วเป็นเหล็กอ่ะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันล็อกเหมือนล็อกจากด้านในเลยวะ
นี่อุ้ย
เหี้ยประตูหลุดเฉย
พี่
ไปดิ
ห้องโคตรจะโล่ง
มันไม่มีอะไรเลยนะ มันมีลูกศร
ดูข้างหลังดิพี่
เดี๋ยวนะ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 
เฮ้ยมีมีมีกางเกงว่ะ
ไอ้กรณ์ดูให้ด้วยนะเผื่อส่องอะไรไม่ได้
ไม่มีอะ มีกางเกง
เขาว่าอยู่ในห้องนี้แน่เลย
ไอ้กองมึงผลักประตูห้องน้ำดิ
มีอะไรแบงค์
แป๊บนึงเห็นปะเห็นปะ
ไม่รู้มันมีกางเกงอ่ะเหมือนมีคนอยู่ในห้องเนี้ย
ดูเองอุ้ย
ระวัง
ไอ้เหี้ยแล้วเขาตอกไม้อะไรเต็มไปหมดเลยวะ
ผลักผลักประตูเข้าไป
ปาเกมเบะปาเกมเบะ
มีปะ
เชื่อไม่มี
ไม่มี
มีกางเกงเหรอ
ไม่มีอะไรเลย ใช่เอ้ยมันไม่ใช่กางเกงเอ้ยมัน กางเกงแหละแต่ว่ามันอาจจะเป็น
ดูดิไม่มีดูดิเนี่ยเปิดให้สุดเลย
อาจเป็นกางเกงเด็ก
ไม่แล้วหายไปไหนก่อน
เฮ้ยเรียกผีนะมีคาถาอยู่นะ
ไม่แล้วหายไปไหนก่อน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ มันเป็นสัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย
ปักกิ้งเบ
ก่อน
ว่า
สวดคาถาเลยว่ะ สังโฆต้องมาจังหวะนี้ ดวงวิญญาณผีสัมภเวสีถ้าได้ยินกูนะออกมาหลอกเลยไอ้สัตว์ นะโม
ลั่นเลย ลั่นเลย
ลั่นเสียงอะ
ไอ้เหี้ยปิดได้ไงวะ
เสียงเรา เฮ้ยเรารูป
นี่แค่นะโมแน่ไอ้สัตว์
รูปรูปกษัตริย์
พอ
ใครอ่ะ พี่ประตูมัน
อิเมโจดาอิเมโจได
ลมหรือเปล่าวะ
ไม่ลมหรอกมั้ง
มึงขำอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยรายการผีสัตว์ขำ
เฮ้ย
ของสามชาติ
โอ้ยเหี้ยละครสามชาติมันก็เกินไปเฮ้ยไม่ใช่ ใครอ่ะ เหี้ยไม่ตลกนะเว้ยมันมีวัยรุ่นมาป่วนโหเนี่ย
เออทำไมวัยรุ่นมา
กูถีบนะ มึงเคาะกูถีบไปดิสัตว์
มาดิวัดพลังไงพลัง
แน่นเหรอ
อุ้ยเจ็บเลย
เชี่ยแน่น
อุ้ยนั่น เฮ้ยก่อนมึงผลักดิมันในนี่มั้ง อ้าวชิบหาย กูว่าประตูแม่ง
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าโดนขังอ่ะ
มันไม่มีใครเลย
มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนมีไม้ขัดอยู่ตรงกลางประตูอ่ะ
เออ
เออ เฮ้ยก่อนแม่งเยอะจริง
ต้องมากระทุ้งเลย
มึงสังเกตถ้ามันเหมือนมีอะไรกระทุ้งออก
มันมีเหมือนอะไร
เนี่ยใช่ป่ะ
มึงจะออกหรือไม่ออกเอ้ยไม่ใช่
งั้นต้องเรา อันนี้ต้องเราเราจะ
เราอะอยู่ข้างใน
เฮ้ย
มึง มึงจะเข้าหรือไม่เข้า
วิชา กระโดดข้ามห้องแม่งเลย
ห้ามไอ้เหี้ยเลยแล้วคนอื่นล่ะมึงมีไงคนอื่นไม่มีไง เฮ้ยเฮียไม่ตลกนะเว้ยกูออกไม่ได้ ไอ้สัตว์อย่าให้กูต้อง ลงไป กูจะวิ่งใส่ เจ็บนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย TikTok ไหน
ตาแรกกูกลัวกูกลัวเจ็บเฮ้ย เฮ้ยปล่อยกูไป
เฮ้ยถ้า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 กระโดดนั่นน่ะ TikTok ของได้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ลองพูดดีๆโนลองพูดดี
พี่ครับ ให้ผมออกไปข้างนอกนะครับ สัญญาว่าเดี๋ยวผมจะทำบุญกวดอุทิศส่วนไปให้ครับ เอ้า
ๆ
เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้กรณ์หรือว่ามันมันฝืนเฉยๆวะไอ้เหี้ยที่จริงในแง่แบบ
ปะ
เออ
ปะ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 ไปเจอในเพจดีกว่า
ปินปินเปิดรอเลย
ทุกคนครับคอมเมนต์โนอาให้ผมหน่อยทุกช่องทางรบกวนคอมเมนต์โนอาให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเพจดีกว่าเครื่องเดียวดีกว่าตอนนี้ผมถืออยู่หกเครื่อง
เออนะครับไปที่เพจ
ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่เพจนะ
เปิดไลฟ์รอเลยครับ
เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวขออนุญาตเดินลงไปก่อน คอมใครเห็นคอมเมนต์โนอาแล้วไปเจอที่ Facebook เลยนะ ไปเจอที่ Facebook เลยนะ ไป standby รอกันทุกคนเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปที่ Facebook นะเครื่องเดียวนะทุกคน ไปก่อนไปก่อน ไปทุกคน ใครเห็นคอมเมนต์โนอาแล้วย้ายไปเลยนะ
อุ้ยตัวเหี้ยเลย
ไม่ต้องรอนะ เดี๋ยวไปเจอกันในเพจนะทุกคน Facebook นะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่าไปไหน
Facebook เพจโนอาครับเนี่ยใครเห็นคอมเมนต์โนอาไปพิมพ์ใน Facebook ได้เลย
เออขึ้นแน่นอน
ใช่
ขอขอเครื่อง
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเครื่องผมมาทุกคนไป ได้เวลาสนุกแล้ว
เดี๋ยวลงลงในนี้
อะไรอ่ะ
อ่ะทางแอปแดงทางแอปแดงผมขออนุญาตลงไลน์นะครับ